อีพี่สาวยังมาโพสต์อวยยศแบบว่านายกในดวงใจดวงใจพ่อมึงนะเซพ่อมึงนะเซ ดวงใจพ่อมึงนะสิดวงใจพ่อมึงนะสิอีนี่ มึงเนี่ยสมควรที่จะต้องลาออกตั้งแต่วันแรกที่คลิปหลุด และมึงเนี่ยไม่ควรจะอหังกา มึงเนี่ยไม่ควรที่จะต้องมาอวดดีอวดเก่ง อวดในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตกใส่หัวแม่ตีนเสือกบริหารจัดการไม่เป็น ไปอ้อยต้อยตีวิทย์กับผู้นำข้างบ้านเอาความลับไปบอกเขาหมดเขาเรียกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง จนป่านนี้ยังไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองมีความผิดอะไรมีความร้ายแรงอะไรมึงต้องรู้ตัวก่อนก่อนที่มึงจะเดินไปข้างหน้ามึงต้องรู้ตัวก่อนรู้ตัวก่อนถ้าไม่รู้จะอ่านยังไงศาลอ่านสามชั่วโมงแต่กูก็รู้ว่าสามชั่วโมงมึงคงไม่ฟังศาลหรอกแต่สรุปสุดท้ายที่ศาลบอกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง มึงเอาสรุปสั้นๆแค่ว่าคุณเนี่ยผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเอาตรงนี้เอาแค่นี้ไม่มีใครแกล้งมึงทุกอย่างเป็นเพราะมึงทำตัวเองทั้งสิ้นเลย แล้วถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้นเนี่ยมันเนี่ยเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไรอีกแล้วมึงก็ยังจะเอาทายาทอสูรเนี่ยอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีของนอมินีพ่องอีกพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลโดยไปหัวกันกับธนาทวยอีกตอนนี้พ่องสตรไปหัวกับธนาทวยให้ธนาทวยไปเอาเนี่ยอีสสเสื้อส้มเน่าเนี่ยมาบวกกันกับนะครับเพื่อพวกข้อควายข้อควายกับส้มเน่าจะมารวมตัวกันพ่อของอีสตรเนี่ยมันก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาคอกส้มมาบวกกันกับคอกของคอกควายคอกส้มกับคอกควายจะรวมตัวกันเอามึงชิบหายทีนี้จะได้เน่ากันทั้งคอกและมึงผสมพันธุ์กันตอนนี้สตรกำลังจะไปเอาเสื้อส้มมาผสมกับคอกควายนั่นแหละทั้งหมดก็จะกลายเป็นนอมินีของสตรและเจ๊สมอีกต่อไป วันนี้บรรดาพวกจตุพรจตุพันธ์อะไรต่างๆอัญชลีพงษ์อัญชลีพรต่างๆรวมทั้งอัญชลีไพลีลักษณ์อะไรต่างๆพวกอัญชลีเนี่ยแล้วก็เนี่ยเขาเลยไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันนี้ประมาณหลังเที่ยงเวลานี้แหละเวลาที่ดร.มัลลิกากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยทุกคนว่างก็ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ใช่ไหมล่ะเขาจะมีการประกาศหกข้อหกข้อคือหนึ่งเขาต่อต้านไม่เอาชัยเกษมซึ่งเป็นนอมินีของทักษิณแซ่อวยมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ฉะนั้นเรื่องปัญหากัมพูชาจะไม่จบ และไม่ฉะนั้นกัมพูชามันก็จะต้องบีบไข่ต่อ อันที่สองเขาต่อต้านไม่ให้เอาเนี่ย Entertainment Complex ซึ่งเป็นคาสิโนเนี่ยเข้าสภาไม่ว่ามึงจะแอบเอาเข้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ในสภาชุดนี้ถึงแม้ว่ามึงจะเว้นไว้แต่มึงก็จะเอาเข้าอยู่ดี อันที่สามเขาต่อต้านกรณีฮับดิจิตอลซึ่งเป็นกฎหมายที่กำลังร่างอยู่ในอยู่ในกฤษฎีกาแล้วมึงก็พยายามในการที่จะให้ผัวมึงเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับฮับดิจิตอลให้ได้ฮับดิจิตอลเนี่ยบริษัทของใครนะที่มันเกี่ยวข้องกับกรณีที่จะให้เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยมาเป็นฮับในประเทศไทยและให้ประเทศไทยเป็นฮับของเอเชียเอาอีชิบหายขนาดประเทศจีนเขาใหญ่ขนาดนี้เขายังไม่ทำเลยอีนี่มันจะกลายเป็นสถานที่ฟอกเงินฟอกยิ่งกว่าและเลวร้ายยิ่งกว่าการเป็นเขมรเป็นสถานที่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็นี่ประเทศไทยนี่แหละที่จะเป็นกลายเป็นสถานที่ที่มีแต่โจรเนี่ยครองเมืองอยู่ในประเทศกูและจากนั้นพวกมาเฟียทั่วโลกต่างๆก็จะมาที่นี่เพื่ออะไรเพื่อฟอกเงินอีควายอีง่าวเอาประเทศชาติเป็นสถานที่ฟอกเงิน ข้อที่สี่ก็จะต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ซะไม่เช่นนั้นมามันจะกลายเป็นเสียเปรียบขแมเพราะว่า เอ็ม โอ ยู นี้เนี่ยผลิตมาตั้งแต่สมัยทักษิณแซ่อวยกำลังเนี่ยนะคะเดินอวยยศตัวเองเมื่อปีสี่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยยกเลิกมันซะส่วนข้อที่ห้าข้อที่หกไปฟังนะอัญชลีไพรีรักษ์เขาจะประกาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใครว่างเธอเอาโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็เธอไปยืนฟังอยู่ที่นู่นเลยนะ โอเคนะคะ อย่าไปกล่าวหาว่าพวกขยะเขาจะไปประท้วงอีกแล้วอย่าไปกล่าวหาเพราะว่าอย่างไรก็ตามแต่อีพวกเสื้อแดงข้อควายนะคะห้าบาทสิบบาทก็เอามึงก็เคยเผาบ้านเผาเมืองเหมือนกันมึงก็เป็นขยะกองสกปรกเหมือนกันมึงเนี่ยนอกจากเป็นขยะแล้วนะเสื้อแดงมึงก็ยังเป็นลูกกะโหลกของมันห้าบาทสิบบาทมึงก็เอานะขณะเดียวกันม็อบที่เขาเนี่ยประท้วงอยู่เขาทำเนี่ยเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองส่วนพวกมึงเนี่ยทำแค่เพื่อเงินเนี่ยสองร้อยสามร้อยมึงก็มาเผาบ้านเผาเมืองแล้วเนี่ยคุณค่าของมึงกับคุณค่าของบุคคลผู้ซึ่งเขาเนี่ยต่อต้านการนอมินีของทักษิณแซ่อวยมันแตกต่างกันมากลิบลับคุณสมบัติของมึงเนี่ยมันไม่เทียบไม่ได้เลยเท่าขี้ตีนฝ่าตีนของบรรดาพวก เอฟ ซี สลิมต่างๆเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะเขาออกมาเพราะสติปัญญาความรู้ความสามารถเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองและเขาว่าคนรวยๆทั้งนั้นไปรวมตัวกันมึงนึกดูก็แล้วกันนั่งม็อบไปด้วยเฮ่ไปด้วยไล่ทักษิณแซ่อวยตั้งแต่มันเนี่ยนะคะไม่ป่วยจนกระทั่งมันป่วยก็ยังไล่อยู่เลยและไล่นอมินีมันทุกคนทุกคนจนกระทั่งจัดลัดตะสหายตายหาไปหมดแล้วตอนนี้แต่ขณะนั้นก็ยังไล่อยู่เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามตราบใดที่คนชั่วยังครองเมืองและสลิมเขาก็ไปรวมตัวกันแล้วก็ไล่ไล่ไล่ใครจะเหมือนมึงอ่ะอีพวกที่เก็บเบี้ยสามบาทห้าบาทแม่งก็มาม็อบละเผาบ้านเผาเมืองแล้วเผาศาลากลางแล้วพวกมึงอ่ะมันจะมีคุณค่าเทียบกับสลิมได้ยังไงกันล่ะไม่ต้องไปด่าเขา
ปากชื่อมันยาว ขออนุญาต ใช้คำจำกัดความเรียกสั้นๆว่าอีนี่อีนี่เป็นชื่อเล่น ชื่อจริงว่าอีสึงตึง เธอนึกดูนะ ใครจะไปคาดคิดว่าอีนี่จะอหังกา ไม่รู้กฎหมายไม่รู้ปตค ไม่รู้ระเบียบปฏิบัติไม่รู้ระเบียบสำนักนายกไม่รู้กฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยเสือกโทรไปอ้อยต้อยตีวิทกับฮุนเซน แล้วเอาความลับของประเทศไปเปิดเผยให้ผู้ลุกลานทราบ แล้วทำให้ประเทศชาติเสียเกียรติภูมิแล้วเกียรติภูมิเนี่ยไอตัวมันเนี่ยเรียนรัฐศาสตร์จบสถาบัน การศึกษามาเนี่ยมันรู้ไหมว่าเกียรติภูมิเนี่ยมันแปลว่าอะไรจนป่านนี้มันกลับบ้านไปนั่งร้องไห้กับแม่ ให้ผัวดูแลมันยังไม่รู้เลยนะว่าคำว่าเกียรติภูมิที่มันทำเสียหายเนี่ยมันแปลว่าอะไรและมันเป็นอย่างไรจนป่านนี้มันยังไม่รู้เลยว่ามันอะพลาดอะไรไปอะ ฉันได้ข่าวมาว่าจนป่านนี้มันยังงงว่ามันหลุดจากตำแหน่งได้ยังไงมันงงว่ะ ได้ข่าวมาเพื่อนมันเล่าเพื่อนที่เพื่อนที่แดกเหล้าผับเดียวกันกับที่มันโตมา เล่าว่าจนป่านนี้พี่มันยังไม่รู้เลยว่ามันผิดอะไรมันว่า เขาไม่ให้เราทำก็อย่าทำเขาคือใครไงพ่อมันชอบพูดว่าเขาเขาเขาคำถามคือเขาคือใครวะ เขาคือใครหรอ อันนี้อะไรมี่ฉันไม่กินอันเนี้ย อันนี้อะไร
ไก่
เอาไปเถอะไม่กิน ไก่มาจากไหน
ซื้อมาจากโลตัสไง
เอาไปเลย เอาไปเลยไม่กิน กินแค่นี้พอ
กินดิ
เอาไปหยิบไป เสียดายมัน เออเข้าใจไหม จริงๆจนป่านนี้ทั้งลูกทั้งผัวยังไม่มีใครรู้เลยว่ากูผิดอะไร มันนึกว่าดินฟ้าอากาศกลั่นแกล้งมันว่า ดินฟ้าอากาศกลั่นแกล้งครอบครัวเราอีกแล้วเหรอคะมันว่า ดินฟ้าอากาศอะไรดินฟ้าอากาศเข้าข้างพวกมึงขนาดนั้น มึงไม่ต้องหรอกไม่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ แหมอีหอยดอด ตัวเองไม่เคยดูตัวเอง มั่นหน้ามั่นโหนกคุณณัฐพลมหาสุขผัวฉันเนี่ยพูดตั้งแต่วันแรกเลยว่าอีเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่รู้สีไม่รู้แปดไม่รู้สระแอดอะไรและเป็นคนที่ไม่รู้กฎหมายเชื่อเถอะแต่ขณะเดียวกันคนที่ไม่รู้กฎหมายแต่เหมือนกิ้งก่าได้ทองอ่ะ เหมือนกิ้งก่าได้แก้วเหมือนกิ้งก่าได้ทองอ่ะไม่รู้ว่าจะจัดการทองยังไงอ่ะ นั่นแหละ คล้ายๆกันเลยอีเนี่ยเหมือนเหมือนกิ้งก่าได้ทองจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะเดินสะดุดหัวแม่ตีนตัวเองคุณนัทพูดตั้งแต่วันแรกที่มันมาดำรงตำแหน่งอ่ะ คุณนัทผัวฉันเนี่ย พูดให้ฉันฟังว่า คนแบบนี้เป็นคนอหังกาเป็นคนบ้าอำนาจ นิสัยเหมือนพ่อ แต่มันจะหนักกว่าพ่อมันตรงที่ว่ามันเป็นคนไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้แสดอะไรเลยไม่รู้กฎหมายบ้านเมือง แล้วเป็นคนที่อย่าว่าแต่กฎหมายบ้านเมืองเลยขนาดข้อสอบยังมีปัญหาเลย คนแบบนี้เดี๋ยวมันจะสะดุดหัวไม่ตีนตัวเองเขาพูดแบบนี้ตั้งแต่วันที่มันมา เออ ในที่สุดแล้วโอ้ใช่จริงด้วยว่ะ สระแอดไม่ต้องแปล เออค่ะ คางคกขึ้นวอไม่เกี่ยวมันเหมือนไม่ไม่ใช่คางคกขึ้นวอ มันเหมือนกับกิ้งก่าแล้วได้ทองพอกิ้งก่าได้ทองมากิ้งก่าไม่รู้จะเอาทองไปทำยังไงอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่ไม่รู้จะทำยังไงกับทองไง เออเข้าใจปะ เออ ประมาณอย่างนั้นน่ะ ลิงได้แก้วเออ ไก่ได้พลอยเออ โอ้ยเยอะ ถ้ามันยังอยู่ต่อวันนี้เนี่ย ขอโทษนะเธอรู้ไหมฉันเล่าให้พวกเธอฟังสามรอบแล้วนะบางคนที่เพิ่งมาใหม่ ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังอีกรอบนึง เธอรู้ไหม ไอ้มือถือของมือถือของทหารเขมรน่ะ ที่มันตายไปแล้วเราอะเก็บมือถือมันได้มายี่สิบเครื่องอะ ฝ่ายความมั่นคงเขา เอาไป พิสูจน์ทราบจางตามหลักฐานทางด้านเทคโนโลยีนิติวิทยาศาสตร์อะนะดูดภาพออกมาโหยชิบหายเธอรู้ไหม ไอ้พวกทหารเขมรเนี่ยมันถ่ายภาพที่มันมาซุ่มทำต่างๆกับพวกเรามาเป็นปีเลยอะ มันซุ่มทำแบบนี้ตั้งแต่อีแพทองธารขึ้นดำรงตำแหน่งประมาณ สองสาม เดือนอะ แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตมันจ้องทำสงครามกับเราจ้องทำร้ายทหารไทยเราจ้องยึดดินแดนเราจ้องนู่นจ้องนี่จ้องทำมาและมันทำมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่อีแพทองธารมาเป็นนายกตั้งแต่สมัยรัฐบาลเศรษฐา ภาพถ่ายอยู่ในโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรหมดแล้ว ในโทรศัพท์มือถือเธอก็รู้ใช่ไหมว่ามันจะมีบันทึกว่ามันถ่ายเมื่อไหร่ มันดูได้หมดว่าภาพนี้ถ่ายเมื่อไหร่ภาพนี้ถ่ายเมื่อไหร่ภาพนี้วิดีโอเมื่อไหร่ย้อนปรากฏวิดีโอที่มัน มาวางระบุย วิดีโอที่มันทำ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 ต่างๆมาเนี่ย แม้กระทั่งวิดีโอที่มันถ่ายตอนที่มันมาขุดรูเลตคูเลตวิดีโอที่มันถ่ายตอนที่มันขึ้นมาภูมาเขีย มันถ่ายมาเป็นปีๆเลย แล้วทีนี้ตั้งแต่อีแพทองทุยเนี่ย มันไปเจริญสัมพันธไมตรีกับอีฮุนมาเน็ตตั้งแต่ปีแรกที่มันมาเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้วเนี่ยกูถามว่า แม่ง มันไปบอกความลับประเทศชาติให้พวกมันทราบอะไรบ้างวะมีหน้าล่ะถึงกลับมาแล้วท่องมาท่อง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ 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 แล้วก็มาท่องเรื่อง แบ่งกันคนละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบไอ้ตรงท้องทะเล เธอเข้าใจปะ นี่ นี่อีสึงตึง นี่ อีสึงตึงฉันรู้ว่าเธอเนี่ย นอนเอาตีนก่ายหน้าผากผัวแล้วก็ผัวก็นอนเอาตีนก่ายหน้าผากเธออยู่แล้วก็ฟังฉันอยู่ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอพยายามจะหาแล่หาแง่หามุม ในการที่จะเล่นงานฉันอยู่ฉันรู้ ว่ามึงอะเจ็บใจขนาดไหนกูรู้แต่ฉันจะบอกพวกฉันจะบอกเธอสองผัวเมียนะ อีสึงตึงกูจะบอกมึงให้อีนี่อีนี่สึงตึงกูจะบอกมึงให้นะ มึงอะไม่ได้โง่อย่างเดียว มึงโง่และเสือกอวดฉลาด แล้วอหังกา มันก็เลยนำความชิบหายมาสู่ประเทศชาติไม่ใช่แค่พวกมึงชิบหายแต่ประเทศกูเนี่ยชิบหาย เสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ ถ้าเกิดจันเกษมไม่ได้เป็นนอมินีของพ่อมึงจัดตั้งรัฐบาลมาเป็นรัฐบาลอีกรอบหนึ่ง กูต้องเสียใจด้วยนะที่ โครงการ ฮับดิจิตอลของผัวมึงอะ จะกลายเป็นโครงการร้าง อีห่า มึงมีปัญญาคิดได้ยังไงวะ ประเทศชาติ ค่าเงินบาทเราเนี่ย เป็นสกุลเงินที่แข็งขนาดลาวยังอยากใช้เงินบาทขนาดเขมรยังใช้เงินบาทเรา ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เงินบาทเราเป็นสกุลที่แข็งเอ้ยเป็นเงินบาทเราเป็นสกุลที่ดีและสตรองมากใครๆก็อยากจะใช้เงินบาท เสือกจะเอาประเทศชาติไปออกกฎหมาย ให้กลายเป็นฮับของการแลกเปลี่ยนเงินตราดิจิตอลและจะออกเป็นกฎหมายผลักดันให้ควายในสภาโหวตผ่าน ดีนะที่แม่งออกจากตำแหน่งนายกไปซะก่อนคอรมอจึงหมดอำนาจไปทั้งหมด ตอนนี้เนี่ย กฎหมายฉบับนี้เนี่ย กำลังอยู่ในขั้นตอนกฤษฎีกาพิจารณาอยู่นะเธอรู้ไหม นี่ถ้าเกิดได้ นายกที่มาจากนอมินีสทร อีพวกนี้ก็จะต้องมาต่อยอด Entertainment Complex Hub ดิจิตอล เกี่ยวกับเงินดิจิตอล แล้วก็ต้องมาต่อยอดอีกหลายอย่างคำถามก็คือว่านี่มึงจะ นี่มึงคิดว่าจะให้บริษัทผัวมึงเนี่ยประสบความสำเร็จในการเป็นคนรวยเท่ามึงให้ได้ใช่ไหมรวยโดยการคอร์รัปชันประเทศชาติออกกฎหมายคอร์รัปชันประเทศชาติเพื่อให้ผัวกับเมียรวยเท่ากัน มึงไม่อยากให้ผัวมึง ถูกตราหน้าว่าเป็นเด็กยากจนจากอำเภอขนอมใช่ไหม ก็เลยอยากจะให้ผัวรวยเทียบเท่ากันใช่หรือไม่นี่คือคำถาม ผัวใครนะคะที่ทำบริษัทดิจิตอลดิจิตอลเนี่ย เฮ้ยอีนี่ อีนี่ อีนี่ดร.มัลลิกาจะบอกเธอให้นะอีนี่ เอ้า ปิดตะกร้ากูอีกละ เฮ้ยอีนี่ ฉันจะบอกเธอให้ จะทำฮับดิจิตอลเนี่ยต้องแก้กฎหมายพระราชบัญญัติการเงินการคลังและจะต้องแก้กฎหมายพระราชบัญญัติเงินตราก่อนค่ะ ขณะเดียวกันขณะเดียวกันต้องแก้รัฐธรรมนูญด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าแปลว่า ต่อให้มึงเนี่ย เป็นนายกต่ออีก สองปีสามปีกว่าจะแก้กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเงินตราได้เนี่ย ก็ไม่เร็วหรอกค่ะ และขณะเดียวกันอีนี่กูจะบอกมึงให้อีนี่ดร.มัลลิกาจะบอกมึงให้อีนี่ อีนี่มึงฟังก่อนอีนี่จะบอกให้